เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้กันช่อง Tritonwer นะครับ วันนี้ผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับ เรื่องหลอนๆใน Minecraft อี พี สอง นะครับ ก็เริ่มอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ เพื่อไม่เป็นการรอช้า เราไปเริ่มกันเลยดีกว่า โอเคนะครับ ซึ่งเรื่องจะต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับ <coughs> ก็คือผมตื่นมาในบ้านเนี่ย ก็คือตอนนั้นผมก็อยู่ในบ้านของตัวเองนะครับ แล้วอยู่ดีๆก็มีเสียง มีเสียงเหมือนคนกำลังทุบไม้เนี่ยนะครับ อยู่หลังบ้าน ผมก็เลยรีบออกมาเช็คดู นะ ผมรีบออกมาเช็คดูว่ามันมีอะไรอยู่ข้างๆบ้าน ซึ่งผมก็ไม่ได้เจออะไรนะครับ แต่หลังจากนั้นผมก็ไปเอาของที่หีบในบ้านนะครับ เปิด พอผมเปิดมาก็เจอแค่ แค่ แค่ขวานหินนะครับ ผมก็งงว่า อ้าว เมื่อวานของยังเยอะอยู่เลย วันนี้มันเกิดอะไรขึ้น คือแบบเมื่อวานมันเกิดอะไรขึ้น ทำไมของผมถึงแบบ หายไป ผมแบบจำอะไรไม่ได้เลย คือผมจำได้แค่ว่าผมอะกลับเข้ามา แต่ก่อนหน้านั้นมีการวิ่งหนีนะครับ มีการวิ่งหนี ผีต่างๆนะครับ ซึ่งรูปร่างมันเนี่ยก็จะเป็นเหมือน เหมือนหน้าปกเลยนะครับ ผมก็ ผมก็ตัดสินใจว่าในบ้านเนี่ยมันก็คงไม่น่ามีอะไร ผมคิดว่าผมน่าจะคิดไปเองเลย รีบเอาพวกของต่างๆเนี่ยออกไป หาถ้ำขุดไม้ อะไรต่างๆนะครับ แต่ทันทีที่เนี่ยที่ผมเปิดประตูออกมาเนี่ย กลายเป็นว่าผมนั้นเจอ นั้นบ้านผมเนี่ยนั้นเปลี่ยน กลายว่าบ้านผมเนี่ย ไปอยู่ตรง ที่แปลกๆนะครับ มันเป็นอยู่แบบกลางป่าไม้เลย ทั้งที่ตอนแรกบ้านผมเนี่ยก็อยู่ที่แบบ โล่งๆนะครับ แต่ก็ ผมก็ไม่ได้สนใจอะไร คิดว่าแบบเราลืมหรือเปล่า ทีนี้มันก็จะมีทางทางไปอยู่นะครับ เป็น ทางเล็กๆไม่ได้ใหญ่มาก แต่ก็หญ้าก็เยอะเหมือนกันนะครับ เป็นสถานที่น่ากลัวน่ากลัวเก่าๆ ยิ่งผมเนี่ยเดินตามทางไปเนี่ย บรรยากาศเนี่ยก็เริ่มน่ากลัว น่ากลัวเรื่อยๆ ต้นไม้เนี่ยก็เริ่มแบบดูผิดรูปดูแปลกๆ พวกแบบพวกกิ่งไม้อะไรพวกนี้ใบไม้เลยนะครับ ก็เริ่ม ก็เริ่มแปลกๆ เริ่มแบบมีเสียง แปลกๆ แล้วทีนี้ผมก็เลยเอาขวานมาแล้วทุบดู ก็มีเงาแปลกๆนะครับ เคลื่อนไหวเข้ามาเนี่ยอยู่ใกล้ๆ ก็ทำเอาผมแบบตกใจเลยนะว่าแบบเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นแบบคือเงามันเนี่ยไม่ใช่แบบ monster ทั่วไปนะครับ แต่มันแบบ คือแบบเหมือนเป็นภาพหลอนนะครับ เป็นภาพหลอนแปลกๆนะครับ คือแบบแล้วก็แบบวินาทีนั้นแบบผมก็แบบหายใจแรงมากเลยแบบ <laughs> แบบคือผมหายใจแรงมาก คือผมก็แบบกลัวว่าแบบเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า ผมก็รีบหันกลับไปกลับกลายเป็นว่าผมไม่เจออะไรเลย แล้วแบบผมก็แบบจังหวะนั้นแบบหัวใจผมเต้นแรงมาก คือแบบโคตรกลัวจังหวะนั้นอะ มันทำให้ผมรู้ว่าเซิร์ฟนั้นอะไม่ได้มีผมคนเดียว และผมและเซิร์ฟนี้มันก็ไม่ได้มีแค่ความว่างเปล่านะครับ และทีนี้มันก็เริ่มมีการปรากฏตัวของบางสิ่ง แล้วผมก็รู้สึกว่าผมสัมผัสได้ถึงพลังงานที่อยู่แถวนั้นนะครับ มันกำลังจะทำให้เซิร์ฟผมเนี่ยเปลี่ยนไป โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าคุณอยากให้มี อี พี สามต่อเนี่ย คลิปนี้ขอสัก สามร้อยวิวแล้วกัน สามร้อยวิว แล้วกับอีก ห้าไลค์เหมือนเดิมอ่ะ ห้าไลค์เหมือนเดิมนะครับ โอเค ก็ก่อนจบนะครับ ผมก็ตอนช่วงนี้ผมก็พยายามจะกลับมาทำคลิปให้ได้เหมือนเดิมนะครับ ก็เข้าใจด้วยคือช่วงนี้ผมงานมันเยอะนะ แล้วเดี๋ยวผมก็เดี๋ยวผมก็ในคลิปนี้มันก็จะมีเสียงแจ้งเตือนอยู่นะครับ ก็ไม่ต้องไปสนใจมัน ก็เอาเป็นตกใจตกใจไปแล้วกันนะครับ ก็คือก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ก่อนจบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ จบ